ครับคลิปนี้นะครับมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกนะครับกับแอป K4 ปันสุขนะครับเมื่อท่านได้ลิงก์แนะนำนะครับจากผู้ที่ส่งลิงก์มาให้กับท่านนะครับ กดเข้าไปนะครับที่ลิงก์เลย กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นหน้าตาเคที่ปันสุขขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการสมัครสมาชิกสามารถกดสมัครได้เลยนะครับ ช่องแรกก็จะเป็นชื่อนะครับ user ของผู้แนะนำนะครับ อันนี้เราไม่ต้องใส่นะครับ โอเค ช่องที่2 user ID นะครับให้เรา ใส่ชื่อเรานะครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับ ใส่ชื่อเรานะครับ P P นะครับ 888 โอเคนะครับ ชื่อจริงนะครับก็ใส่ชื่อจริงนะครับ ตามบัตรประชาชนหรือ ก็แล้วแต่ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาครับใส่อีเมลนะครับ ช่องนี้ใส่อีเมล ใช้ ประเทศไทยนะครับ ตั้ง password ครับ ตั้ง password ตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับ password จากนั้นใส่เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะครับ ตัดศูนย์ออกนะครับ 08885522 นะครับ ใส่ไป ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ให้เหมือนกับ ช่องแรกนะครับ ที่เราตั้งรหัสผ่าน password นะครับ จากนั้นกดบันทึก confirm นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสมัครสมาชิกนะครับ